และก็เมื่อคืนที่ผ่านมาครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนิน โดยรถยนต์พระที่นั่งไปทรงเปิดการแข่งขันกีฬาซีเกม ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ที่ราชมังคลากีฬาสถานครับ ท่านนายกรัฐมนตรี คุณอนุทินชาญวีรกูล ก็รับเสด็จ แล้วก็ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายก ในฐานะที่ดูแลจัดการ การจัดพิธีเปิดซีเกมครั้งนี้ นะแล้วก็บรรดาคณะรัฐมนตรี ก็เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ นี่เป็นภาพบรรยากาศเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ส่วนตอนที่ถ่ายทอดสดเนี่ยท่านผู้ชมก็คงจะได้เห็นบรรยากาศครับ โอ้โหเป็นภาพบรรยากาศที่ หลายคนเนี่ยไม่คิด ว่าจะได้เห็นพระราชินี เสด็จพระราชดำเนินทรงนำนักกีฬาเข้าสู่สนามด้วยพระองค์เองฮะ นี่คือภาพบรรยากาศที่แฟนเพจ รักราช นะได้มีการนำมาบางส่วนฮะ จังหวะที่ ทัพนักกีฬาไทย เดินเข้าสู่สนาม นะก็มีผู้ถือป้ายถือเชิญธง แล้วก็มีพระราชินีฮะ เสด็จพระราชดำเนิน นำนักกีฬาไทย นะพระองค์เนี่ยก็ทรงเป็นนักกีฬาเรือใบ นะซีเกมหนนี้ด้วย
ค่ะ
ประชาชนที่ได้ติดตามรับชมเมื่อคืนนี้ฮะ ต่างก็มีความปลื้มปิติ โอ้โหดูภาพนี้ครับเดี๋ยวแช่ภาพนี้ไว้นานๆหน่อย พระราชินี ฉลองพระองค์ ที่ทรงสวมใส่ รวมไปถึงรองเท้ารองพระบาทนะฮะ ภาพนี้เป็นภาพที่คนแชร์กันเยอะมากด้วยความชื่นชม ในพระจริยวัตรและพระบุคลิกของพระราชินี โอ้โหเมื่อคืนที่ผ่านมา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนิน ทรงร่วมทัพนักกีฬาไทยและนี่คือนาทีที่เพลงสรรเสริญพระบารมีบรรเลงฮะ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายกรกันสุทธิโกเศษและนาย
ขอต้อนรับนักกีฬาและผู้แทน <coughs> นานาชาติ ซึ่งมาร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ณประเทศไทย ด้วยความยินดี ขอให้การแข่งขันกีฬา อันเป็น นิมิตหมาย แห่งความ สมัครสมานสามัคคี ระหว่างประเทศต่างๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี้ ดำเนินลุล่วงไป อย่าง บริสุทธิ์ยุติธรรม บรรลุผลตามอุดมการณ์ที่มุ่งหมาย และเป็นปัจจัย สร้างเสริมความเป็นมิตรไมตรีระหว่างกัน ให้กระชับแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ข้าพเจ้าขอเปิดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 33 ณ บัดนี้
และพิธีเปิดเมื่อวานนี้นะครับ มีทั้งการแสดงมีทั้งนักร้อง มีทั้งโชว์ ก็มีองค์ประกอบครบ บรรยากาศของพิธีเปิดเมื่อวานนี้
แสงสีเสียงค่ะ
ท่านผู้ชมที่ติดตามการถ่ายทอดสด ส่วนใหญ่ก็รู้สึกไปในทางเดียวกันว่าคือมันไม่สมบูรณ์แบบหรอกแต่
อืม
มันไม่ได้เลวร้าย เหมือนที่ มีการกังวลกันไว้ก่อนหน้านี้ คนที่ได้รับคำชมมาก คนหนึ่งก็คือพิธีกรในงานนะครับ
ค่ะ
คือพิธีกรเก่งๆเนี่ยสามารถช่วยงานได้เยอะ
อืม
ก็คือสองคนนี้ครับ
ค่ะ
เนี่ยบรรยากาศ การจัดการดำเนินการ ทำให้ ขั้นตอนต่างๆลื่นไหลเนี่ยอันนี้คือโลกโซเชียลฮะที่ถ่ายจากหน้าจอมาเลยนะ
อืม
แล้วก็บอกว่าซีเกมฉันชอบสองคนนี้
อืม
ในลีลาของพิธีกรคู่นี้
ค่ะ
2025 with our first performance of the night. If you're ready, let's begin our journey. Back to the origin!
อันนี้คือคนที่ติดตามดูเนี่ยเขาอุตส่าห์ถ่ายจากหน้าจอโน้ตบุ๊กมาเลยนะ
คุณ คุณอาร์มกับคุณนุ่นค่ะคุณอาร์มกรกันค่ะแล้วก็นุ่นณัชชานันท์ค่ะ
แล้วอย่างที่เรียนฮะคือมันมีความผิดพลาดไม่ว่าจะเป็นมันจะมีเสียงช่วงนักร้อง
อืม
ซึ่งวางไว้เนี่ยจะเป็นลิปซิงค์
ค่ะ
แต่ไปเปิดไมค์
อา
เพราะฉะนั้นเสียงมันก็เลยตีกัน แล้วก็จะมีช่วง โดรนแปลอักษร
เหรียญ
นะที่ขึ้นตัวเลข
ค่ะ
ในแฟนเพจเบื่อเมียชื่อแฟนเพจเบื่อเมียเดลี่ โดรนขึ้นเลขผิด นะ547 แต่จริงๆเนี่ยมันจะต้องเป็น574จำนวนเหรียญทอง
อา ค่ะ
นะตัวเลขมาสลับกัน
ค่ะ
นะอันนี้คือตัวอย่างความผิดพลาดนะแต่ส่วนใหญ่ภาพรวมการแสดง ไม่ว่าจะเป็นภาพรวมของโดรนไม่ว่าจะเป็นโชว์ในสนาม
ค่ะ
นะ คนจำนวนไม่น้อยก็ส่งเสียงชื่นชม ยกตัวอย่างเช่นคุณแมกโนเรียซีเครตนะคนนี้เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยทางภาคอีสาน ก็ได้มีการติดตามชมการถ่ายทอดแล้วเธอก็โพสต์เฟซบุ๊กนี่ เดี๋ยวดูภาพบรรยากาศ ไปด้วยนะฮะ ข้อความที่เธอโพสต์ก็คือเธอบอกว่าเราอดทนเปิดทีวี ตั้งแต่หัวค่ำภาพติดติดดับดับเสียงขาดขาดหายหาย เพราะว่าจานดาวเทียมพัง จนมันชัดขึ้นจึงรู้เรื่อง ยอมรับว่ามันดีเกินคาด ที่บูลลี่กันวันก่อนคงคิดไม่ถึงเช่นกันว่ามันจะอลังการทันสมัย ได้ใจเหล่าอากาเซ่ ได้ขนาดนี้ เอาน้ำมาอยู่กลางสนาม ขี่เจ็ตสกีตีลังกา กัมพูชามาน้อยแต่มานะ กองเชียร์ในสนามส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดก็มีมารยาทให้เกียรตินักกีฬา
อืม
แล้วก็มีขบวนนักกีฬาไทยมีพระราชินี พิธีเปิดศพ พิธีเปิดลบคำสบประมาทแบบบิ๊กเซอร์ไพรส์ นี่แล้วคุณแมกโนเลียเนี่ยก็ทิ้งท้ายว่า ถ้าเรามัวแต่จับผิดจะไม่มีวันที่จะถูกใจอะไรสักอย่าง ใจกว้างๆคิดดูดีๆว่าไทยผ่านวิกฤตอะไรมาบ้าง กระทั่งวินาทีนี้ มีวันนี้ได้ก็เก่งมากแล้วนะ ปลอเสียดายเจ้าภาพสงขลามาก
ค่ะ
นี่คือภาพบรรยากาศ บางช่วงฮะในพิธีเปิด
อืม
นะ ซึ่งก็จะเห็นว่ามีการจัดการแสดงมีการจัดโชว์
ค่ะ
นะและเมื่อวานนี้คนที่ติดตามชมเนี่ยก็ มีความเห็นแตกต่างกันออกไปเนี่ย
อืม
บางคนก็บอกว่าสอบตก นะแต่จำนวนหนึ่งไม่น้อยก็บอกว่าผ่าน
อืม
มันไม่ได้ถึงขนาดเลวร้าย
คือถ้าตั้งใจไปเพื่อติเนี่ยก็จะมองเห็นแต่ข้อเสียล่ะค่ะ
ครับเนี่ยดูภาพนะบรรยากาศแบบนี้เกิดขึ้นในสนามราชมังคลากีฬาสถาน
อืม โชว์นี้ก็ว้าวกันมากนะ ค่ะ
แล้วก็ถ้านึกตามคุณแมกโนเลียซีเครตว่า เราผ่านอะไรมาบ้างที่ผ่านมา
อืม
น้ำท่วมใหญ่
ค่ะ
วิกฤตการเมืองแล้วก็ชายแดนไทยกัมพูชาเป็นแบบนี้
อืม
แล้วเรายัง ทำงานออกมาได้แบบนี้
ค่ะ
ก็ถือได้ว่าไม่ขี้เหร่
อืม
แล้วก็แต่ละโชว์ก็จะมีคอนเซปต์ชัดเจน
อาจจะ ค่ะ
ในการโปรโมท มีการสื่อสาร ของแต่ละโชว์แล้วก็มีนักร้องศิลปิน
เอกลักษณ์
มาร้องเพลง
ค่ะ
นะนี่ แล้วถ้านึกถึงสิ่งที่เราผ่านอะไรกันมาบ้างยกตัวอย่าง ที่เพิ่งจะผ่านไป ก็คือ น้ำท่วม ที่ภาคใต้
ค่ะ
นะฮะ เนี่ยเหตุการณ์เหล่านี้เพิ่งจะผ่านไปไม่กี่วันนะถ้านับเป็นวันนะ
อืม
จนกระทั่งสงขลา ซึ่งจะเป็นหนึ่งในจังหวัดที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันต้องมีการย้ายการแข่งขันมาไว้ที่ส่วนกลางอ่ะ
ค่ะ
นี่ครับเราผ่านเรื่องแบบนี้มา ก่อนที่จะเกิดการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งนี้ แล้วสุดท้ายก็ยังสามารถที่จะจัดพิธีเปิด นะถ้าลองขึ้นคู่กันดูฮะพิธีเปิดที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ กับภาพวิกฤตที่เราเพิ่งผ่านกันมา ข้อความที่คุณแมกโนเลียซีเครตโพสต์เนี่ยมันทำให้คิดได้จริงๆ เราผ่านวิกฤตอะไรมาบ้างกระทั่งวินาทีนี้ ก็คือยังมีเหตุการณ์ไทยกัมพูชาเมื่อคืนนี้ก็ยังสู้รบกันอยู่เนี่ย มีวันนี้ได้ก็เก่งมากแล้วนะ
ค่ะ
อันนี้คือ ซีเกมท่ามกลางสถานการณ์วิกฤต
อืม
นะส่วนคนที่เข้าไปบริหารจัดการ นายกก็มอบหมายให้กับรองนายก ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า นะก็เป็นคนที่เข้าไปขับเคลื่อน นี่ฮะคนนี้ฮะ ผลการจัดพิธีเปิดออกมาไม่ว่าท่านผู้ชมจะให้คะแนนผ่านหรือตก ก็เป็นความรับผิดชอบของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าและทีมงาน
ค่ะ
ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเข้าไปแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เวลาที่มีอยู่จำกัด แล้วปัญหาหลายเรื่องในช่วงเปลี่ยนผ่านรัฐบาล
อืม
แล้วเราก็รวมไปถึงสถานการณ์วิกฤต ที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยในขณะนี้แล้วผลออกมาเป็นอย่างที่เห็น
ค่ะ
นี่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเมื่อวานนี้
ค่ะ
ส่วนภาคเอกชนไทยที่สนับสนุนนักกีฬาในการแข่งขันซีเกมครั้งนี้ด้วย
ค่ะ
เครือเจริญโภคภัณฑ์หรือว่า CP
เครือ CP และบริษัทในเครือค่ะในฐานะกลุ่มผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของมหกรรมซีเกมส์และอาเซียนพาราเกมส์ 2025 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพชวนแสดงพลังเชียร์ไทยค่ะกับกิจกรรม CP ร้อยเรียงใจพาไทยคว้าชัยซีเกมส์ในการแข่งนักกีฬาแบดมินตันหญิงไทยรอบแบ่งกลุ่มนะคะพร้อมร่วมพูดคุยให้กำลังใจกับนักกีฬาแบดมินตันหญิงไทยค่ะทั้งเมรัชนกอินทนนท์โดยมีผู้บริหาร นางสาวอนัค วีชูรัตน์ผู้บริหารสูงสุดสายงานการตลาดกลางค่ะของบริษัท เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือว่า CPF และดร.เอกชัยตั้งรัตนาวลีกรรมการผู้จัดการบริษัท CP Seeding Social Impact จำกัดพร้อมเยาวชนจากมูลนิธิดวงประทีปร่วมกิจกรรมดังกล่าวที่สนามแข่งแบดมินตันยิมเนเซียม 4 ม.ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตค่ะ โดยคุณ ขออภัยค่ะโดยคุณอนัควีในนามของเครือเจริญโภคภัณฑ์นะคะก็กล่าวว่าทางเครือ CP ได้เปิดโอกาสให้เยาวชนไทยสัมผัสประสบการณ์การแข่งขันการชมการแข่งขันกีฬาในระดับนานาชาติและได้พบเจอกับนักกีฬาตัวจริงก็พาน้องๆเยาวชนค่ะจากมูลนิธิดวงประทีปมาร่วมชมและร่วมเชียร์เมรัชนกในรอบรองชนะเลิศค่ะ
ค่ะในนามของเครือเจริญโภคภัณฑ์นะคะเราก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ปีนี้นะคะเราได้เป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับกีฬาซีเกมในปีนี้ค่ะและก็วันนี้นะคะเราก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเช่นกันนะคะที่เราได้พาน้องๆนะคะจากมูลนิธิดวงประทีปนะคะมาชมกีฬาแบดมินตันกันชิดถึงขอบสนามเลยค่ะซึ่งวันนี้ก็เป็นรอบ รองชนะเลิศนะคะระหว่างไทยกับสิงคโปร์ค่ะก็หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจนะคะให้น้องๆแล้วก็ประชาชนชาวไทยนะคะในการสนใจกีฬาแล้วก็หันมาเล่นกีฬากันมากขึ้นค่ะค่ะในนามของเครือ
ค่ะทั้งนี้ในส่วนของ CPF ยังได้สนับสนุนด้านโภชนาการหรือว่าอาหารปลอดภัยที่จะช่วยเสริมพลังให้กับนักกีฬาโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารที่มีโปรตีนสูงเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้นักกีฬามีสุขภาพแข็งแรงและมีแรงในการแข่งขันด้วยค่ะขณะที่ดร.เอกชัยตั้งรัตนาวลีกรรมการผู้จัดการบริษัท CP Seeding Social Impact จำกัดก็เปิดเผยในครั้งนี้นะคะบอกว่าถือเป็นโอกาสที่ดีในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนไทยแล้วก็ถือเป็นการสร้างแรงบันดาลใจสู่การเป็นนักกีฬามืออาชีพนักกีฬารุ่นใหม่ต่อไปค่ะ
รู้สึกดีใจค่ะ ก็คิดไว้ว่าก็คงจะมีแฟนๆกีฬาชาวไทยหรือพี่ๆน้องๆหรือ เด็กที่เขาอยากที่สนใจกีฬาค่ะ ก็เข้ามาเชียร์ก็รู้สึกปลื้มแล้วก็ดีใจที่วันนี้ก็ถือว่าในสนามก็ถือว่าค่อนข้างคึกคักพอสมควรค่ะ แล้วก็หวังว่าประสบการณ์บางอย่างจะทำให้น้องแบบว่าอยากที่จะลงสนามแข่งจริงๆอะไร
นี่ก็ถือเป็นขวัญใจของเยาวชนคนรุ่นใหม่นะคะนักกีฬาอย่างเมรัชนกอินทนนท์ค่ะก็กล่าวถึงความรู้สึกบอกว่ารู้สึกปลื้มและก็ดีใจที่ได้เห็นแฟนกีฬาชาวไทยรวมถึงน้องๆเยาวชนที่สนใจกีฬาเข้ามาร่วมเชียร์เป็นจำนวนมากโดยหลังจากจบการแข่งขันค่ะเมรัชนกก็มาพูดคุยกับน้องๆเยาวชนอย่างเป็นกันเองพร้อมร่วมถ่ายภาพมอบลายเซ็นเป็นที่ระลึกในขณะที่บรรยากาศกองเชียร์ก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานค่ะโดยมีเท้าดักแด้หรือว่าคุณไทยแลนด์คำทองนักแสดงตลกมารับหน้าที่เป็นผู้นำพาน้องๆส่งเสียงเชียร์ด้วยค่ะ
อันนี้คือ CP นะฮะเป็นกลุ่มผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของมหกรรมซีเกมและอาเซียนพาราเกมส์ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ
ค่ะ
CP ร้อยเรียงใจพาไทยคว้าชัยซีเกม เมื่อสักครู่นี้อย่างดร.เอกชัยกรรมการผู้จัดการบริษัท CP Seeding Social Impact เนี่ย บอกเลยว่านี่คือโอกาสสำคัญในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนไทย ประโยคนี้ผมว่าสำคัญ สร้างแรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจมันคือพลังเชิงบวกเพื่อที่จะ ทำให้เยาวชนมีกำลังมุ่งมั่นไปในทิศทางที่ดีแล้วการแข่งขันซีเกมทุกครั้งเราก็จะเห็น ดาวจรัสแสงดวงใหม่
ค่ะ
นักกีฬาไทยที่ประสบความสำเร็จ แล้วนั่นน่ะเป็นแรงบันดาลใจ เพื่อจะสร้างนักกีฬารุ่นใหม่ต่อไป ที่ดร.เอกชัยบอกว่าเครือ CP ในฐานะผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการอยากเชิญคนไทยรวมใจเป็นหนึ่ง ร่วมใจกันเชียร์ทีมชาติไทยอันนี้คือสำคัญมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกีฬาซีเกมเริ่มอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ แล้วก็อย่างที่เราเรียนไปวันก่อนจริงๆเนี่ยเริ่มแข่งกันแล้วตั้งแต่ก่อนพิธีเปิด แล้วก็แบดมินตันเนี่ยเราก็ทะลุเข้าสู่รอบชิง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่ เรายังมีความหวังได้เสมอ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ระดับอาเซียนนะระดับโลกฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นนักกีฬาไทยหลายชนิดกีฬาก็มีความรู้มีความสามารถมีศักยภาพระดับโลก
อืม
ส่งแรงใจไปเชียร์กันและร่วมใจกัน เชียร์ทีมชาติไทยด้วยและเชียร์ทหารไทยไปด้วยในช่วงนี้
ค่ะ
นะ
ฉลองครบรอบ 5 ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ 5,000 บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี 2569 ส่วนลด 20% สินค้า Top News ส่วนลด 10% ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล 6 ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง 128 รางวัล
และ voucher ทัวร์ 120 รางวัล
รวมมูลค่ากว่า 5 ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร 02 481 5677 หรือ Line @TopShopping พิเศษโปรโมชั่นซื้อ member ทุก 2 ใบ รับส่วนลด 10%